เอาละครับก็อยู่กับ JUNIOR X นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่าผมไม่ได้อยู่ในเกม ไม่ได้อยู่ในแอปนู่นแอปนี่แต่อยู่ใน Facebook ครับ Facebook แฟนเพจของผมเองนะครับ ก็จะมาบอกว่าผมจะสตรีมแล้วนะครับ สตรีมในเพจนี้ถ้าใครสนใจอยากเข้าเพจนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ description เหมือนเดิมเลย อะไรประมาณนี้ ผมก็จะบอกว่าสตรีมแล้วนะครับ สตรีมใน Facebook กับใน YouTube นะครับ นี่นะครับ ช่องใหม่ใน YouTube ของผมนะครับ นี่ครับ JUNIOR X Live นะครับ เป็นช่องใหม่เลยยังไม่มีผู้ติดตามเลยนะครับ ช่องใหม่แบบใหม่สุดๆเลยอะทำไมออกมาติดตามกันหน่อยละกันได้เปล่า ติดตามมันหน่อยดีช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย นี่ครับ ก็จะเป็นเพจ เนี่ยเพจ มาเข้ากลุ่มกันเยอะๆเลยนะครับ จะได้มาเล่นเกมกับผมครับบ๊ายบายแค่นี้แหละ จุ๊บจุ๊บจริงๆมีไฮไลท์ให้ดูอีกนะครับ แต่ผมลืมบอกนะครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยแบบไฮไลท์แบบโหดๆเอาแต่ไม่โหดมากหรอกไม่โหดเจ้าโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยิงหัวแหละปะไปดูกันเลย
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. We will come back to life, we're still breathing, standing up very tall.
นี่ก็จะเป็นไฮไลท์สั้นๆนะครับ แบบสั้นแบบสั้นมากเวอร์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊กรู